แม่ถ่ายวิดีโออยู่แป๊บนะ อร่อย สนใจด้วยเมื่อกี้น่ะ นี่ มาซุ่มมองอีกแล้วกูไก่ก็เอ้ยไม่ได้เอ้ยโอ้โหกระโดดเกาะขาแม่ กำลังกินโยเกิร์ตอยู่ ดูจีโน่เลยดูหน้าตาจีโน่ มาให้ทุกคนดูไม่ให้โน่กิน นี่โยเกิร์ตนะคะแต่แมวโอ้หวาน ดูแมวไร้การ มันตบช้อนโยเกิร์ตแม่มันจะเอาอะดูดิ โหดูดูดู
ลูกแม่
ไร้กาจมากดูทุกคนดูนะคะ ไม่ได้ยั่วจะให้ทุกคนดูอ่ะมันโดดขึ้นมาพอดี กินได้แล้วคือเนี้ยมา โยเกิร์ตรสธรรมชาติแมวสามารถกินได้นะอ่ะมาให้มาไม่ต้องแย่งละนี่ นิดเดียวนะอ่ะเป็นของจีโน่เนี่ยอ่ะนี่ เอาเปล่า อ่ะกินได้มา ให้กินได้แล้ว <laughs> มันเหนียวติดตีน <laughs> ไม่อยากกินมันแล้วมันเหนียวค่ะแม่ ต่อไปนี้แกจะกลัวโยเกิร์ต <laughs> แกจงกลัวโยเกิร์ตแกจะไม่กล้าเข้าใกล้โยเกิร์ตอีกแล้ว เย่ <laughs> เฮ้ยกลายเป็นกลัวโยเกิร์ตไปเลยเชอรี่กับบอนนี่เนี่ยเขาชอบมากเลยนะ <laughs> กลัววิ่งหนี <laughs> วิ่งหนี เห็นไงล่ะมันเหนียวอ่ะเอาตีนมาตะปบปุ๊บเข้าไปดูเป็นรอยเท้าเลยรอยเท้า หนีเลยหนีหัวซุกหัวซุน กลัวไหมกลัวเลยไหม นี่ผลของการแย่งของจากมือแม่ ดูให้เชอเขากินนี่ อ่ะหมูอ้วน หมูอ้วนนายชอบมากๆเลย นานๆกินทีได้นะอุ๊ยจีโน่จีโน่กระแทกก้น อร่อยค่ะ เดี๋ยว ดูจีโน่มันทำกับแม่ดิ เอ็งจะมากระแทกก้นแม่ทำไม อ่ะขอชิมมั่งเหรอ อีแปะหมูกเลย มันกินได้เห็นไหม มามากะจะให้อยู่แล้วหน่อยนึงขี้ขโมยก่อนน่ะ พอ อ่ะลูกสาว บราป่ะพอแล้วลูก กินเยอะไม่ได้นะ เนี่ยเวลาหมอเขา ให้ยากับแมวนะคะ เวลาแมวไม่สบายอะไรเงี้ยเขาจะแนะนำให้ เราป้อนยากับโยเกิร์ตนะ ต้องเป็นรสธรรมชาติเท่านั้นนะคะ นานๆกินทีได้บ่อยไม่ได้นะ ดูนะต้องให้แม่มาตามเช็ด ตบสักกระจายไปเลย